ขอบคุณครับผม ปกติเวลาถ้าใครเคยไปดูผมเล่นดนตรีเล่นสดเล่นอย่างนี้นะครับบางคนบอกอุ้ยอยากฟังไอ้น้องเพราะว่าน้องฮ้องเพลงม่วนตลกตัวเองนั่นนี่วันนี้ไม่ตลกนะครับวันนี้ดราม่าเยอะหน่อยนะเพราะว่า เพลงที่ผมชอบของอ้ายจรัลจะเป็นโทนนี้นะครับแต่ละเพลงม่วนๆก็มีนักอย่างพี่สาวก็ลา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 ผมเชื่อว่ามีหลายวงฮ้องไปละนะฮะวันนี้ผมก็เลยเลือกเพลงนี้มาฮ้องให้ฟัง มาถึงช่วงท้ายแล้วครับเพราะว่าวันนี้ เมื่อ24 ปีที่แล้วนะครับผมได้รู้ข่าว ว่า อาจารย์เสียชีวิตผมเป็นนักดนตรีไง ตื่นขวายไม่ตื่นขวายหรอกไม่ใช่คนตื่นสายเป็นคนตื่นบ่าย นะครับก็ เพื่อนผมมาหาที่บ้านพักแล้วก็บอกว่า น้อง อาจารย์เสียแล้ว ในความรู้สึกของเรานี่คือแบบ คือสูญเสีย คนที่สำคัญในชีวิตไปคน วันนั้นผมก็เลย3 กันยาเมื่อ24 ปีที่แล้วผมก็เลย เขียนเพลงนี้ขึ้นมา ด้วยความที่ อยากจะสื่อความในใจให้กับอ้าย ในวันที่อ้ายมาอยู่ ครั้งสุดท้ายประโยคสุดท้ายที่ผมเคยอู้กับอ้ายจรัลและอ้ายจรัลอู้กับผม อ้ายจรัลบอกว่า น้อง เอิญมาหาผม ทำงานอยู่เลิกงานแล้ว อ้ายจรัลเตียวออกจากห้องบันทึกเสียงผมอยู่จันบนกำลังทำความสะอาดอยู่อ้ายจรัลเตียวลงไปแล้วอ้ายจรัลวายปิ๊กมา แล้วบอกว่า น้อง มีอย่างนี้ไอ้ช่วยก็บอกเนอะ แล้วหลังจากวันนั้นผมก็ไม่ได้อู้กับไอ้จรัลทำเลย วันนี้บอกว่า ไอ้บอกว่าอยากมีอย่างง่ายช่วยบอกเนอะ ผมขอ ไอ้ ช่วยอยู่ กู้ หมู่เฮา กู้ดินแดน ล้านนา บ่ว่าจะอยู่ด้วยเสียงเพลงบ่ว่าจะอยู่ด้วยจิตวิญญาณ หรือว่าอะไรอย่างก็จ้างเมื่อคนบ้านเฮา บ่ลืมถิ่นกำเนิดแล้วก็ช่วยกันรักษาสิ่งดีงามไว้ต่อไป เพลงนี้ที่ผมเขียนไว้เมื่อวันที่3 กันยายนเมื่อ24 ปีที่แล้วก้องกูกู้แดนนะครับ